โอเคครับรู้สึกครับ มาเรียนสนทนาภาษาจีนนี้ตามเราชื่อนะฮะถ้าหากน้องๆอยากจะเก่งภาษาจีนตั้งใจเรียนนะครับ好同学们สนทนาที่อยู่ข้างๆเราชื่อนี้นะฮะเกิดขึ้นใน办公室 in the office ใช่ไหมอยู่ในห้องทำงานอยู่ในออฟฟิศนะฮะเขาคุยกันอะไร ทำไมต้องมีแก้ว <laughs> อยู่ข้างบนเราชื่อนี้นะฮะอ่ะเรามาดูด้วยกันนะฮะฟังเราชื่ออ่านหนึ่งรอบ好不好同学们ตั้งใจฟังนะฮะ你看见我的杯子了吗？这里有几个杯子？哪个是你的？左边那个红色的是我的，给你。อ่ะโอเคฟังแล้วรู้ไหมว่าแปลว่าอะไรกันนะฮะรู้สึกครับมาฟังเราชื่อเรามาไปด้วยกันนี่คือคุณ看见คือมองเห็น我的ของฉัน杯子คือแก้วนะฮะแก้วแก้วน้ำหรือแก้วเหมือนที่ข้างบนของเราชื่อนะครับอ่ะ好你看见我的杯子了吗หรือยังคุณเห็นแก้วของฉันบ้างไหมคุณเห็นแก้วน้ำของฉันหรือเปล่านะฮะ B ตอบว่า这里有几个杯子这里คือที่นี่有คือมี几个杯子几几อยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในคำถามถ้าอยู่ในคำถามหมายถึงถามจำนวนตัวเลขแต่ทีนี้อยู่ในประโยคบอกเล่าเราตอบไปว่าหลายๆใบไม่เกิน9แล้วกันนะฮะแต่เป็นจำนวนประมาณนะฮะเราจะไม่สามารถแปลว่า5ใบ4ใบ6ใบไปอย่างนี้ไม่ได้เราต้องแปลว่าหลายๆใบเป็นจำนวนคร่าวๆนะฮะโดยประมาณ这里有几个杯子ที่นี่มีแก้วหลายใบเลยอะ哪个是你的哪个คือใบไหนอะ个เป็นลักษณะนามของแก้วณประโยคนี้นะครับ哪个是ใบไหนอะ是你的เป็นของคุณนะใบไหนเป็นของคุณเหรออะใบไหนเป็นของคุณนะนะฮะ A ก็เลยถาม A ก็เลยถามอีกว่า左边 A ก็เลยตอบว่า左边左边คืออะไรฮะ左边คือด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายนะ右边คือด้านขวา右边คือด้านขวาใช่ไหม左边那个ใบนั้น红色สีแดงเมื่อกี้เราเรียนรู้粉色ไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ต้องเป็น红色红色คืออะไรสีแดง是我的เป็นของฉันทั้งเปรียบว่าอะไรครับ左边那个红色的是我的แปลว่าสีแดงใบนั้นนะที่อยู่ข้างซ้ายอ่ะเป็นของฉันหรือที่อยู่ด้านซ้ายใบที่เป็นสีแดงใบนั้นอ่ะเป็นของฉันเป็นของข้านะฮะ B ก็เลยไปหยิบมาบอกว่า给你อ่ะเอาไปนะฮะ给你คือเอาไปยื่นให้给你อย่างนี้นะฮะโอเครู้สิครับมาทีนี้เราจะไปรู้เรื่องแล้วนะฮะเรามาอ่านตามเราด้วยกันหรือไม่ก็ฟังเราอ่านหนึ่งรอบนะครับ 你看见我的杯子了吗？这里有几个杯子？哪个是你的？左边那个红色的是我的，给你。โอเคครับลูกศิษย์ครับนะตั้งใจเรียนหลายๆรอบนะฮะอย่าเรียนแค่รอบเดียวก็ผ่านนะครับ ไม่โอเคนะฮะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเราชื่ออาลีบาบาเราจะทำให้น้องๆเก่งภาษาจีนนะครับ